ธารน้ำแข็งแห่งวันสิ้นโลก นาซาชี้ว่าหยุดการละลายของธารน้ำแข็งเวสต์แอนตาร์กติกไม่ได้แล้ว ธารน้ำแข็งแห่งวันสิ้นโลก น้ำแข็งละลายที่ทวีป Antarctica จากการศึกษาจากทีมวิจัยโดยนาซาชี้ว่า ไม่มีอะไรหยุดยั้งการละลายของธารน้ำแข็งในเวสต์แอนตาร์กติกได้แล้วในตอนนี้ และมันทำให้ระดับน้ำทะเลโลกสูงขึ้นอย่างมากในหลายร้อยปีข้างหน้า ผลจากการศึกษาทีมวิจัย ซึ่งนำโดยเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซาชี้ว่าธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ในภูมิภาคเวสต์แอนตาร์กติกจะละลายอย่างต่อเนื่องไปอีกหลายร้อยปี โดยที่ไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งได้ ก็ตามมันต้องใช้เวลานานหลายศตวรรษจึงจะละลายหมด และหากธารน้ำแข็งที่ว่าละลายหายไปหมดจริงๆ ระดับน้ำทะเลโลกจะเพิ่มขึ้นถึง 1.2 เมตร นักวิทยาธารน้ำแข็งผู้นี้ระบุว่าสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนี้มาจากภาวะโลกร้อน ประกอบกับพฤติการของชั้นบรรยากาศซึ่งได้รับอิทธิพลการสูญเสียโอโซนในชั้นสตราโตสเฟียร์ทำให้เกิดลมแรงในมหาสมุทรแอนตาร์กติก และทำให้น้ำทะเลอุ่นไหลไปยังธารน้ำแข็งเวสต์แอนตาร์กติกมากขึ้น นักวิทยาธารน้ำแข็งเรียกธารน้ำแข็งเวสต์ว่าธารน้ำแข็งที่สำคัญที่สุดในโลก หรือธารน้ำแข็งที่สุ่มเสี่ยงที่สุด หรือแม้กระทั่งเรียกว่าธารน้ำแข็งแห่งวันสิ้นโลก น้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีมาจากธารน้ำแข็งนี้ราว 4% ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก ข้อมูลจากดาวเทียมเผยให้เห็นว่ามันกำลังละลายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ธารน้ำแข็งแห่งนี้มีน้ำมากพอที่จะทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นได้กว่าครึ่งเมตร ทเวตตั้งอยู่ในจุดสำคัญตรงศูนย์กลางของแผ่นน้ำแข็ง Antarctica ตะวันตก ซึ่งเป็นบริเวณที่มีน้ำแข็งในจำนวนที่มาก พอจะทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นสูงกว่า 3 เมตรได้ แต่กระนั้นก็ไม่เคยมีความพยายามทำการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่ที่ธารน้ำแข็งแห่งนี้มาก่อน ทีมงานไอฟินพร้อมกับนักวิทยาศาสตร์อีกราว 40 คน เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานระหว่างประเทศที่สำรวจธารน้ำแข็งทเวส ซึ่งเป็นโครงการร่วมมือระหว่างสหรัฐและสหราชอาณาจักร ระยะเวลา 5 ปี มูลค่าโครงการ 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 1,500 ล้านบาท เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมธารน้ำแข็งแห่งนี้จึงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โครงการนี้ นับเป็นโครงการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนที่สุดและใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แอนตาร์กติก ไม่มีใครรู้อะไรเกี่ยวกับธารน้ำแข็งมีความสำคัญมากขนาดนี้มาก่อน Antarctica ตะวันตกเป็นพื้นที่ที่มีพายุเกิดขึ้นมากที่สุดในทวีป Antarctica ซึ่งเป็นทวีปที่มีพายุเกิดขึ้นมากที่สุดในโลก ธารน้ำแข็งทเวตตั้งอยู่ห่างไกลมาก อยู่ห่างจากสถานีวิจัยที่ใกล้ที่สุดมากกว่า 1,600 กิโลเมตร มีเพียง 4 คน ที่เคยไปถึงที่บริเวณขอบด้านหน้าของธารน้ำแข็ง พวกเขาก็คือคนที่เดินทางมาสำรวจล่วงหน้าเพื่อเตรียมตัวสำหรับโครงการ แต่การทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับนักวิทยาศาสตร์ในการคาดการณ์เพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลในอนาคตได้อย่างแม่นยำ น้ำแข็งใน Antarctica กักเก็บน้ำจืดของทั้งโลกอยู่ราว 90% และ 80% ของน้ำแข็งนั้นอยู่ทางตะวันออกของทวีป น้ำแข็งใน Antarctica ตะวันออกหนามาก โดยเฉลี่ย หนากว่า 1.6 กิโลเมตร แต่มันตั้งอยู่บนพื้นที่สูงและค่อยๆ เคลื่อนตัวลงทะเล น้ำแข็งบางส่วนมีอายุเก่าแก่หลายล้านปี ต่างจาก Antarctica ตะวันตกซึ่งมีขนาดเล็กกว่า แต่ว่าก็ยังคงมีขนาดใหญ่และมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ง่ายกว่ามาก น้ำแข็งใน Antarctica ตะวันตกไม่ได้ตั้งอยู่บนที่สูง แต่จริงๆแล้วอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ถ้าพื้นที่แถวนั้นไม่เป็นน้ำแข็ง มันก็คงเป็นมหาสมุทรลึกที่มีเกาะอยู่จำนวนหนึ่ง ดร.คียา เลเบอร์แมน นักวิทยาธารน้ำแข็งที่มหาวิทยาลัยโอเรกอน ใช้สว่านน้ำแข็งในการขุดเจาะหลุม สว่านนี้ทำจากเหล็กสแตนเลสสตีลขนาดใหญ่ และมีการจุดระเบิดขนาดเล็ก คนที่เหลือช่วยกันขุดรูในน้ำแข็งเพื่อติดจีโอร็อกและจีโอเพน หูฟังไฟฟ้าที่ใช้ฟังเสียงสะท้อนของรอยแยกที่สะท้อนจากชั้นหินด้านล่างสุดขึ้นมาผ่านชั้นของน้ำและน้ำแข็ง ทเวตตั้งอยู่ที่ก้นทะเล เหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์กังวลเกี่ยวกับธารน้ำแข็งทเวตคือการที่ก้นทะเลมีความลาดลง นั่นหมายความว่าธารน้ำแข็งจะมีความหนามากขึ้นเมื่อเข้าใกล้ชายฝั่งที่จุดที่ลึกที่สุดฐานของธารน้ำแข็งอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลกว่า 1 ไมล์ประมาณ 1.6 กิโลเมตร และมีน้ำแข็งหนาอีก 1 ไมล์ประมาณ 1.6 กิโลเมตรเหนือจุดนั้น สิ่งที่เหมือนกำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้กระแสน้ำอุ่นที่อยู่ในระดับลึกกำลังไหล ไปทางชายฝั่งและลงไปใต้แผ่นน้ำแข็งที่อยู่แนวหน้าทำให้ธารน้ำแข็งละลาย เมื่อธารน้ำแข็งละลายถอยร่นลงไปก็จะเผยผิวน้ำแข็งให้สัมผัสกับกระแสน้ำอุ่นมากขึ้น คล้ายกับการค่อยๆเฉือนก้อนชีสจากด้านที่เป็นลิ่มแหลมออกไปเรื่อยๆ เมื่อพื้นผิวของน้ำแข็งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ น้ำแข็งก็ละลายมากขึ้น แต่นั่นไม่ใช่ผลกระทบเพียงอย่างเดียว เมื่อบริเวณแนวหน้าของธารน้ำแข็งละลาย น้ำหนักของธารน้ำแข็งที่อยู่ด้านหลังจะผลักดันมันไปข้างหน้าตามแรงดึงดูดของโลก ดร.ริเวอร์แมนอธิบายว่ามันอยากไถลออกมา เธอบอกว่าหน้าผาน้ำแข็งยิ่งสูง ก็ยิ่งจะทำให้น้ำแข็งไถลออกมาได้มากขึ้น ดังนั้นเมื่อธารน้ำแข็งละลายมากขึ้น ก็จะยิ่งทำให้ธารน้ำแข็งในน้ำแข็งมีโอกาสลอยมากขึ้น ความน่ากลัวก็คือกระบวนการเหล่านี้จะเร่งตัวขึ้น เธอกล่าว มันเป็นวงรอบที่เกิดขึ้นจากผลกระทบของมัน เป็นวงจรเลวร้าย การสำรวจทางวิทยาศาสตร์ที่ใหญ่ขนาดในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายเช่นนี้ ไม่ใช่แค่การส่งนักวิทยาศาสตร์ 2-3 คนไปยังพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลนั้น แต่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะทางจำนวนมาก และเชื้อเพลิงอีกหลายหมื่นลิตร รวมถึงเต็นท์และอุปกรณ์ในการพักค้างแรมอื่นๆ รวมถึงอาหารการกิน นักวิทยาศาสตร์บางคนอยู่นานอาจจะ 2 เดือนหรือนานกว่านั้น เครื่องบินขนส่งสินค้า C-130 ที่ติดตั้งสกีขนาดใหญ่ของโครงการ Antarctica สหรัฐ ต้องขนส่งนักวิทยาศาสตร์และอุปกรณ์ต่างๆ ไปยังสถานีหลักที่ตั้งอยู่กลางแผ่นน้ำแข็ง Antarctica ตะวันออก โดยใช้เที่ยวบินทั้งหมดมากกว่า 12 เที่ยว จากเครื่องบินที่ขนาดเล็กลงมาคือเครื่องบินดาโกต้าและเครื่องบินทวินออตเตอร์จะขนส่งคนและสิ่งของไปยังค่ายพักค้างแรมที่อยู่ห่างไกลหลายร้อยไมล์บนธารน้ำแข็งในทางที่มุ่งหน้าสู่ทะเล ระยะทางยาวไกลมากจนทำให้ต้องมีการตั้งค่ายพักแรมกลางทางเพื่อให้เครื่องบินลงจอดแวะเติมน้ำมันได้ การสำรวจ Antarctica ของอังกฤษได้มีส่วนช่วยในการเดินทางอันแสนยาวนานนี้ด้วยการขนเชื้อเพลิงและสิ่งของจำนวนหลายร้อยตันเข้ามาให้ เรือตัดน้ำแข็ง2ลำจอดอยู่ที่ด้านข้างหน้าผาน้ำแข็งที่บริเวณปลายคาบสมุทร Antarctica ทีมคนขับรถหิมะพิเศษได้ลากสิ่งของข้ามแผ่นน้ำแข็งเป็นระยะทางกว่า 1,000 ไมล์ โดยต้องผ่านพื้นที่ที่ยากลำบากและสภาพอากาศเลวร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก การเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบาก และใช้ความเร็วสูงสุดได้เพียง 10 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิทยาศาสตร์ที่พักแรมอยู่บริเวณเขตน้ำแข็งหลุดจากการยึดเกาะกับพื้นดิน มีแผนที่จะใช้น้ำร้อนในการขุดเจาะน้ำแข็ง โดยต้องใช้น้ำ 10,000 ลิตร นั่นหมายถึงต้องละลายหิมะหนัก 10 ตัน ทุกคนใช้พลั่วตักหิมะขึ้นมาใส่พรัปเปอร์ ซึ่งทำมาจากยางมีขนาดเท่ากับสระว่ายน้ำขนาดเล็ก หลักการง่ายมาก ใช้เครื่องต้มน้ำทำให้น้ำร้อนต่ำกว่าจุดเดือด จากนั้นก็ฉีดมันใส่น้ำแข็งเพื่อละลายน้ำแข็งลงไปข้างล่าง แต่การขุดเจาะรูขนาด 30 เซนลึกลงไปกว่าครึ่งไมล์หรือประมาณ 800 เมตร ในน้ำแข็งบริเวณแนวหน้าของธารน้ำแข็งที่อยู่ห่างไกลที่สุดในโลกไม่ใช่เรื่องง่าย น้ำแข็งมีความเย็นประมาณ -25 องศาเซลเซียส ดังนั้นรูที่เจาะจึงกลับมาแข็งตัวได้ไว กระบวนการทั้งหมดขึ้นอยู่กับสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้ พายุใน Antarctica อาจมีความรุนแรงอย่างหนัก มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจอลมความรุนแรงเท่ากับเฮอริเคนและอุณหภูมิต่ำมากๆ กุญแจสำคัญคือน้ำทะเลที่อุ่นซึ่งไหลมาจากอีกฝั่งหนึ่งของโลก ขณะที่กระแสน้ำกัลฟ์สตรีมเย็นลงระหว่างกรีนแลนด์และไอซ์แลนด์น้ำจะจมลง น้ำนี้มีความเค็มทำให้มันค่อนข้างหนัก แต่ก็ยังมีอุณหภูมิสูงกว่าจุดเยือกแข็งอยู่ราว 1-2 องศาเซลเซียส กระแสน้ำลึกในมหาสมุทรที่เรียกว่าแอตแลนติกคอนเวเยอร์ได้พัดน้ำเค็มที่หนักลงไปทางใต้ของมหาสมุทรแอตแลนติก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะกระแสน้ำเย็นรอบขั้วโลกใต้ ที่พัดอยู่ที่ระดับความลึกราว 530 เมตร อยู่ต่ำกว่าชั้นน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำกว่านั้นมาก ผิวน้ำของมหาสมุทรแอนตาร์กติก มีความเย็นมากอยู่ที่ประมาณ 2 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นจุดเยือกแข็งของน้ำเค็ม กระแสน้ำอุ่นรอบขั้วโลกที่อยู่ในระดับลึกพัดพาไปทั่วภูมิภาค แต่ได้รุกล้ำเข้ามาบริเวณริม Antarctica ตะวันตกที่เป็นน้ำแข็งที่เพิ่มขึ้น จุดนี้เองที่ทำให้ภูมิอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลง นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามหาสมุทรแปซิฟิกกำลังร้อนขึ้น และได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบกระแสลมนอกชายฝั่ง Antarctica ตะวันตก ทำให้กระแสน้ำอุ่นที่อยู่ในระดับพัดขึ้นมาท่วมบริเวณทวีปที่จมอยู่ในทะเล กระแสน้ำเย็นรอบขั้วโลกใต้ ที่อยู่ในระดับลึกมีอุณหภูมิอุ่นกว่าน้ำที่อยู่ด้านบนเพียงเล็กน้อย อาจจะอยู่ที่ 1-2 องศาเซลเซียส แต่นั่นก็อุ่นพอที่จะทำให้ธารน้ำแข็งละลายได้ เดวิด ออนแลนด์ นักสมุทรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กกล่าว โดยเดวิดเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ผู้นำการสำรวจที่พักแรมอยู่บริเวณเขตน้ำแข็งหลุดจากการยึดเกาะกับพื้นดินด้วย บริเวณแนวหน้าของธารน้ำแข็งมีความกว้างเกือบ 100 ไมล์ ประมาณ 160 กิโลเมตร และกำลังถล่มลงในทะเลในอัตรา 2 ไมล์ หรือประมาณ 3 กิโลเมตรต่อปี เป็นอัตราที่น่าตกใจและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมธารน้ำแข็งทเวตจึงมีส่วนสำคัญต่อการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล อัตราการละลายพืชธารน้ำแข็งส่วนใหญ่ที่ไหลลงสู่ทะเลมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าปั๊มน้ำแข็ง น้ำทะเลมีความเค็มและหนาแน่นทำให้มันหนัก ส่วนน้ำแข็งที่ละลายเป็นน้ำจืดจึงมีน้ำหนักเบากว่า เมื่อธารน้ำแข็งละลาย น้ำจืดจะไหลขึ้นข้างบน ดูดเอาน้ำทะเลที่อุ่นกว่าและหนักกว่าด้านล่างขึ้นมา ตอนที่น้ำทะเลเย็นกระบวนการนี้จะเกิดขึ้นช้ามาก ปั๊มน้ำแข็งจะละลายเพียงไม่กี่สิบเซนติเมตรต่อปี และหิมะที่ตกลงมาก็จะช่วยสร้างน้ำแข็งใหม่ขึ้นมาทดแทนกันได้ไม่ยาก แต่นักวิทยาศาสตร์หลายคนบอกว่ากระแสน้ำอุ่นทำให้กระบวนการนี้เปลี่ยนแปลงไป หลักฐานจากธารน้ำแข็งแห่งอื่นเผยให้เห็นว่าถ้าคุณเพิ่มน้ำอุ่นที่ไหลไปถึงธารน้ำแข็ง ปั๊มน้ำแข็งจะทำงานเร็วขึ้นกว่าเดิมมาก ธารน้ำแข็งทเวสจะไม่หายไปในชั่วข้ามคืน นักวิทยาศาสตร์บอกว่าจะต้องใช้เวลานานหลายสิบปี หรืออาจจะนานกว่า 100 แต่นั่นก็ไม่ควรทำให้เรานิ่งนอนใจ ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น 1 เมตร อาจจะดูไม่มากเมื่อพิจารณาจากปัจจัยก็มีน้ำขึ้นน้ำลง 3-4 เมตรอยู่แล้วในแต่ละวันในบางพื้นที่ แต่ศาสตราจารย์เดวิด วอนผู้อำนวยการด้านวิทยาศาสตร์ของโครงการสำรวจ Antarctica ของอังกฤษกล่าวว่าระดับน้ำทะเลส่งผลกระทบอย่างมากต่อความรุนแรงของคลื่นพายุซัดฝั่ง ลองดูกรุงลอนดอนเป็นตัวอย่าง การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล 50 เซนติเมตรทำให้คลื่นพายุซัดฝั่งที่ปกติเกิดขึ้นทุกๆ 1,000 ปีจะเกิดถี่ขึ้นเป็นทุกๆ 100 ปี ถ้าคุณเพิ่มระดับน้ำทะเลเป็น 1 เมตร คลื่นพายุซัดฝั่งอาจจะเกิดขึ้นทุกๆ 10 ปีก็ได้ ระดับคาร์บอนไดออกไซด์ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกำลังทำให้เกิดความร้อนในชั้นบรรยากาศและมหาสมุทรเพิ่มขึ้น ความร้อนหรือพลังงานและพลังงานจะส่งผลต่อสภาพอากาศและกระแสน้ำในมหาสมุทร มันเกิดขึ้นแล้วในแอนตาร์กติก สิ่งที่เรากำลังพบเจอใน Antarctica เป็นเพียงระบบขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งที่กำลังแสดงปฏิกิริยาในแบบของมันเท่านั้น นี่คือชื่อของธารน้ำแข็งทเวตในทวีป Antarctica ที่ได้ชื่อว่ากำลังละลายไปด้วยความเร็วมากที่สุด และก็แน่นอนว่าน้ำจากการละลายก็อาจส่งผลกระทบยิ่งใหญ่กับโลก การละลายของน้ำแข็งทเวตนั้นที่ผ่านมามีเหตุผลที่เป็นไปได้อยู่หลายอย่าง ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนจะเป็นผลกระทบจากภาวะโลกร้อน เช่น การที่อุณหภูมิของอากาศสูงขึ้น อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์กลับพบกับเรื่องที่น่าสนใจเข้าเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ น้ำที่ใต้ธารน้ำแข็งทเวตนั้นแท้จริงแล้วกลับมีอุณหภูมิสูงอย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยอุณหภูมิที่สูงถึง 2 องศาเซลเซียส กว่าจุดเยือกแข็งน้ำปกติ อ้างอิงจากรายงานของนักวิทยาศาสตร์กว่าที่เขาจะได้ตัวเลขที่เห็นออกมา นักวิทยาศาสตร์ต้องใช้วิธีการมากมายในการเก็บข้อมูลได้น้ำออกมา ไม่ว่าจะเป็นการเจาะหลุมลึกกว่า 700 เมตร บนธารน้ำแข็งเอง และการใช้หุ่นยนต์ดำน้ำลึกรูปร่างคล้ายตอร์ปิโด ชื่อว่าไอฟิน ยานใต้น้ำสีเหลืองสดไร้คนขับที่ควบคุมจากระยะไกล ไรก็ตามผลการสำรวจที่ออกมานี้ก็นับว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าต่อการลงแรงของพวกเขามาก เพราะการทดลองในครั้งนี้ทำให้พวกเขาทราบว่าเพราะเหตุใดธารน้ำแข็งอันนี้ถึงได้ละลายไปไวมากอย่างที่เห็น การพบน้ำอุ่นในพื้นที่ส่วนนี้ของโลกนับว่าเป็นคำเตือนสำหรับพวกเราทุกคนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจขึ้นกับโลกจากเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คุณเดวิด ฮอนเรน ผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยนิวยอร์กกล่าว หากน้ำเหล่านี้ก่อให้เกิดเหตุธารน้ำแข็งละลายในทวีป Antarctica จริงๆ ผลกระทบของมันก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกได้ไม่ยาก ธารน้ำแข็งที่สุ่มเสี่ยงที่สุด หรือธารน้ำแข็งแห่งวันสิ้นโลก มันมีขนาดมโหฬารพื้นที่ประมาณสหราชอาณาจักร น้ำทะเลเพิ่มขึ้นในแต่ละปีมาจากธารน้ำแข็งแห่งราว 4% ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก ข้อมูลจากดาวเทียมเผยให้เห็นว่ามันกำลังละลายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ธารน้ำแข็งแห่งนี้มีน้ำมากพอที่จะทำให้ระดับน้ำทะเลสูงเพิ่มขึ้นได้มากกว่าครึ่งเมตร ทีมงานยืนยันว่า ครั้งนี้ประสบความสำเร็จในการสำรวจเป็นอย่างมาก กระแสน้ำอุ่นรอบขั้วโลกใต้ที่ระดับความลึกได้ไหลเข้ามาใต้ธารน้ำแข็ง และพวกเขาเก็บข้อมูลได้จำนวนมหาศาล ไอซ์ฟิน ยานใต้น้ำไร้คนขับ สามารถปฏิบัติภารกิจได้ถึง 5 ครั้ง ทำการวัดจำนวนมากในน้ำบริเวณใต้ธารน้ำแข็ง และบันทึกภาพน่าพิศวงได้จำนวนหนึ่ง คงต้องใช้เวลาหลายปีในการประมวลผลข้อมูลทั้งหมดที่ทีมงานเก็บมาได้ และรวบรวมการค้นพบให้เป็นแบบจำลองที่ใช้ในการทำนายการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลได้ในอนาคต